เบเบ้ชอบออกกำลังกายที่บ้านมากกว่า การที่เราทำที่บ้านแล้วก็ฝึกเองเนี่ย คือจะได้ทั้งสมาธิ แล้วก็กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่ด้วยค่ะ สำหรับท่าบริหารวันนี้นะคะ คือท่าต้นไม้ค่ะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยยืดกระชับช่วงขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นขาน่องหรือว่าข้อเท้าของเรานะคะ รวมถึงกระดูกสันหลังให้เพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ก็จะช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยกระชับเอวด้วย แล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกายด้วยค่ะซึ่งท่านี้ก็เหมาะสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะมีช่วงขาที่เรียว หลังที่แข็งแรงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าฝึกเป็นประจำแล้วเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มสมาธิให้กับเราด้วยในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือว่าทำงานนะคะ แล้วก็มีพลังในการควบคุมตัวเองมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เริ่มจากทำตัวเองให้มีสมาธิ ยืดตัวตรง หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น ให้ส้นเท้าขวาแตะที่ต้นขาซ้ายด้านใน ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย หายใจออก หายใจเข้าค่อยๆพนมมือขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ โดยให้ท้องแขนแนบหลังใบหู ค้างท่านี้ไว้แล้วนับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ จากนั้นหายใจออกพร้อมลดมือลงวางข้างลำตัว ค่อยๆวางขาขวาลงให้อยู่ในท่าเดิม ทำซ้ำอีกข้างค่ะ หลังจากที่ทำท่าต้นไม้นะคะ สิ่งที่ได้อย่างหนึ่งเลยก็คือสมาธิค่ะ เพราะการที่เราจะ balance ตัวได้ดีเนี่ย เราก็ต้องมีสมาธิกับจุดใดจุดหนึ่งนะคะ จะทำให้ท่านี้เนี่ยทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการกระชับในเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยรู้สึกได้เลยก็คือช่วงต้นขา ถึงแม้ว่าตอนที่เรายกขาขวาขึ้นมาเนี่ย เราจะทิ้งน้ำหนักไปที่ขาซ้าย แต่คือเราอาจจะไม่ได้ทิ้งทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขาขวาของเราก็ต้องช่วยในการทรงตัวแล้วก็กระชับด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อ ซึ่งก็จะช่วยให้กระชับกล้ามเนื้อด้านนี้ค่อนข้างดีอะค่ะ สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ อาจจะบางทีแล้วเนี่ยพอเรายกขาข้างหนึ่งแล้วต้องทรงตัวบนขาข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้สึกสั่นหรือว่าทรงตัวไม่ค่อยได้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าถ้าแบบนี้เนี่ยต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ พอเรามีความชำนาญมากขึ้นก็จะทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญก็คือต้องมีสมาธิ ลองมองโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ จะช่วยได้เยอะค่ะ